ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSoomnyViviiCh Channel
ปาเข้ากัน
อยากเล่นอะอยากเล่นอะ
ทันจ้า
ถึงกระตุกก็อยากจะเล่นอะ
วันนี้รอบนี้ไม่ใช่จูออนดิยินดีต้อนรับนะคะรอบนี้ไม่ใช่จูออนเพราะว่ามันเป็นชื่อผู้ชายค่ะ
ใช่ เป็นผู้ชาย
โอเค
ชื่อจอห์น
ขอแบบดุๆอะครับ คือแมปคุกนี่มันหลอนหูมากเลยนะเว้ยเพราะว่าไม่มีเสียงแบบ
เออ
มันมีเสียงแอนแอนแอนอยู่นั่นน่ะ
แกง กอง เสียงมันโซ่เสียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันน่ากลัวน่ะ
เสียงเหมือนใครแง้นอยู่ข้างใน
ใช่
พี่ไม้ไป
พูดถึงแง้นอย่างเงี้ยเข้ามาก็แง้นแล้วเนี่ย
มันม
เราอยู่ชั้นไหีน
ชั้นบนปะ
ใครเอาพาราโบลิกมาพาราโบลิกน้องปาง
ปางจ้าโอ้มาแล้วพี่มาแล้วเสียงมาแล้วโอ้แป๊บแป๊บ
เก็บมา ตรงไหนตรงไหน
ฮะ
ทำไมเสียงมาแล้วอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เออตรงนี้ 1.5 แป๊บนึงนะ
ฮะ
ห้องเดิมปะเนี่ย
ไม่ต้ องทิศนู้นต้องทิศนู้น
หรอ
ไม่ทิศนี้ แป๊บนึงนะพี่
หรือว่าในคุก
โอ้เราเข้ามาในคุกแล้วนะ แป๊บนึงนะ
อุ้ย
เอออย่างนี้มันหาง่ายกว่า หุ้ย
คุยอะไร
อะไรพี่
เสียงเลข
เอา
โอ้ปวดแก้วหูเลย
ฉันตกใจประตูเนี่ยแม่ง
เฮ้ย
ฮะ
เหล็กหูที่ซ้ายไม่ใช่เหล็กที่หูซ้าย
ในหูนี่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ห้องสมุด
เฮ้ย
เสียงเหมือน
เสียงใครเปิดประตูอ่ะ
เออ
ทั้งที่มันเป็นลูกกรงแหละแอดอะ
อิดเอะอิดเอะ
เฮ้ยกระดูกกระดูกกระดูก
อะไรพี่
กระดูกกระดูกใครเอากล้องมาบ้าง
ไม่มีกล้องมาพี่
ไม่ได้เอามาพี่เดี๋ยวเขากลับมาก็ได้พี่หาห้องก่อนก็ได้ เพราะมันอยู่ข้างหน้าเลย อุ้ยพี่แจงทาง
นี่ไงอมังอัด
นี่ห้องอมองอัดโหใหญ่ใหญ่เบิ่ม
อ๋อ ห้องอมองอัดเหรอ
ใหญ่มาก
ใหญ่จริง
โอ้ my god
เขามาหาเสียงเรื่อย
มีฐานหลุมด้วยฐานหลุม
มีไฟไหมเนี่ย เฮ้ย
มันเปิดไฟได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เสียงเหล็กเหรอ
ทำไมได้ยินน่ะ
ๆเสียงเล็กเสียงเล็ก เงี้ย
เสียงเยอะมาก
เฮ้ยพี่เสียงมาจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตัวไหน
ไหนอ่ะ
เดินไปเดินไปเดินตามทิศไปเดินตามทิศไป
ไม่ไปละ
ห้องครัวเหรอ
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้ยตรงนี้เลยพี่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ย
มันไม่ใช่อ่ะเด็
มัน
มัน17 18เลยตรงเนี้ย
แป๊บนึงนะเมื่อกี้มันมา10เลยนะ
ข้างบนหรือเปล่า
ตรงเนี้ย
เออข้างบนเปล่า
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ข้างบนแหละกูอ่ะ
น่าจะข้างบนนี้
บน
ขึ้นยังไงอ่ะ
ต้องบันไดก็ไงบันไดตรงทางเข้าทางขวา
คือมันมีเสียงเหล็กแบบติ้ง
เออมันเงี้ยงเงี้ยงอะไร
อะไรเลยอ่ะ
มันเอียดเอียดอ่ะพี่มัน
รู้สึกปวดหู
น่ากลัวมากเลยนะ
คน35ดาวนะคะ
อยากกินงาน
พยายามฟังเสียงไว้ดีๆนะคะ
ออฟฟิศ
เฮ้ยเสียงตุบตุบเออไม่ใช่มั้ง
แกห้ามฉันกินนะขณะที่ฉันเล่นเกมผีฉันทำไม่ได้
สิบ
คือปกติปังก็ไม่ค่อยกรี๊ดเท่าไหร่หรอกแต่ทำไมวันนี้ถึงแบบกลัวมากขนาดนี้
หรอ พี่ปัง
เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ
ว่าไงพี่
ไปด้วยมันอยู่ชั้นสองเหรอโอ้
เฮ้ยพี่เฮ้ยห้องขัง
โห
แต่ละที่ก็คือแบบห้องขังอะเยอะมาก ก็คุกอะ เออก็คือคุกอะแต่คุกที่นี่ไม่มีไฟเหรอพี่
เอ อุ้ยห้องพยาบาล
โอ้ห้องพยาบาลเขาน่ากลัวเลย จริง
รายละเอียดมันดีมากอะพี่
อืม
เหมือนคุกเลยเนาะ
หุ้ยห้องนี้เตียงพังว่ะ
ห้องนี้มีเตียงที่อยู่บนพื้นนะเป็นฟูกที่อยู่บนพื้น
16 17เปิดวะ
นั่นดีแล้วก็ไฟเปิดด้วยเอ๊ะใช่เหรอวะ
เอ๊ะ ยังดิไอ้ห้องนี้เฮ้ยโอ้-10 ห้องนี้นะครับ
โอ้ โห โอ้ยไหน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 
ว้ายเจอแล้วข้างบนเลย
ชั้น2ใกล้ๆกับที่ปางบอกเลยใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆระเบียง
เออว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว
เออ มีหน้ามันถึงมีเสียงเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไป
โอ้ my god เป็นห้องนี่
เป็นห้องเหมือนห้องเจ้าของคุกอะ
โอ้ห้องของ
ห้อง CEO
เออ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 
เขาเรียกว่าอะไรนะ
คนคุม
พันธรัตน์ไม่ใช่
พันธสถาน
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยติดคุก
ใช่อะไรวะ
ไปไป
พันธุรัตน์ไม่ใช่นั่นมันยักษ์
ไปเอาของ
บรรลักษ์
ไม่ใช่นั่นมันคนคุมหนังสือ
ปะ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 ขึ้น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 ทางไหนวะ
นี่นี่ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่
โอปอมาออกจะออกก่อนไหมโอปอ
ใช่พี่เอาไปเอาของก่อน
มานี่ดิมาไหนอะ
ทางนี้
ยังไม่ได้
ทางนั้น
ไงเอาทางนี้เอาทางนี้
วางของเลยอ่ะห้องอยู่ไหนห้องอยู่ไหน
ทางนั้นเหรอ
ห้องอยู่ ห้องอยู่ไหนวะพี่ไม้ไม่คือมันอยู่สุดเลยอะพี่สุดเลยอะ
คือเข้ามา ทางโอ้โหยัง
มัน
เฮ้ยเฮ้ย
บอกไงดีวะ
อธิบายยากมาก
เฮ้ยเฮ้ยเอียดอีกแล้วพี่เอียดอีกแล้ว
เดี๋ยวรีบไป
เดี๋ยวรีบไป
เอ้ยพี่ใครปิดประตู
อุ้ย นี่ไม่ได้ปิด
แต่ว่าโยนแท่งไฟไปแล้วโอปอโยนไปแล้วหน้าห้องอะ
โอเคโอเคพี่
ใช
เราน่าจะหาเจอนะพี่แจง
่
คือ
มัน
เฮียมัน
แมป
เป็นห้อง
ปิดประตูรัวๆเลยว่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
คือ เปิดเข้าไปจะเจอเก้าอี้นายกอะ
ได้ไหม
โอเค
เก้าอี้นายกอะ
นาย <laughs> นายกเฉย
เฮ้ย ห้องนี้เหรอพี่โอเค
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเสียงมาจากห้องนี้เลย
เหมือนห้องคนคุมอะ
เสียงมาจากห้องนี้เลยพี่โอ้โห
คนคุมพัสดี เอาอะไรบ้างเอาไม้กางเขนไปก่อนแล้วกันแล้วก็
พี่ไม้เอากล้องไปเพิ่ม
Freezing freezing
โอเค
กล้องวิดีโอ
ไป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 ออกออกมันไม่มีของออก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 
พี่แป๊บนึงนะ อุ้ยพี่
เออพี่แล้ว
กล้อง
เฮ้ย
ก็เกลือ
พี่
อะไร
พี่
เป็นไร
อ๋อตกใจ
ยางมันจะไม่ล่า
ล้างดิ ล้าง
พี่เอา
มามา
เลย
กล้องกับ spirit box ไปนะ
อืม
โอเคโอเค
มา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 
โคตรพี่ตกใจเลย
เดี๋ยวเอาสมุดไปนะรอบนี้แล้วก็
พี่ไม้เราจะรอดไหม
ปิดไฟหน่อยเนี่ยคนในห้องปิดไฟหน่อย ตัวยูปิดไฟหน่อย
วางกล้องเพิ่มไปแล้ว
อ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
วางละ
เราต้องจากที่นี่ดีกว่าโอปอ
หนูเอาเกลือกับ EMF ไปดีไหมพี่
มาดิ
ดีครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเกลือเลย
ไม่มีหรอกพี่แจงนานขนาดเนี้ย
ไม่มีว่ะ
เพิ่งวางกล้องเพิ่มไปพี่
อาจจะต้องเปลี่ยนมุมต้องมีคนเอา smudge stick ไปว่ะ
ตอนนี้ขาดอะไรบ้างอ่ะหนูมือว่างหนึ่ง
ต้องใช้ smudge
ไฟม่วงไหมพี่
เดี๋ยวพี่เอาไฟม่วงกับสมุดไปเองโอ
ได้
โอเค
ปอหยิ บ smudge stick กับไฟแช็กไปก็ได้
โอ้มีทางลัดด้วยอ่ะ
ขอเข้าไปถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย
เอ้าเอาอยู่นี่
ขอบคุณค่ะ ติดปะ
อุ้ยอีห่า
อู้มาแล้วมา
ฮะ
ติดแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
เฮ้ยมาล่ามาล่ามาล่าปิดประตูปิดประตู
เฮ้ย
เข้ามุมกันเลยครับ
แอบก่อน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เออเฮ้ยเสียงเดิน
เฮ้ย
อยู่ข้างบน
เฮ้ยมัน
เฮ้ยใกล้อยู่
มันใกล้มันใกล้
พี่
กลัวกลัว
พี่กลัวจริง แป๊บนึงนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปะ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 
ไปรีบไป
โอ้โหน่ากลัวจัดจัด
ตามมาเลยครับ
ไปนี่มานี่มานี่
ปะมาปะมา
ไหนอะ
วางของเลย
ผมจุดแล้วนะฮะ
เอาเลยพี่
โยนทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่
ฮะ
เดินเก่งมันเดินอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยเจอมือเจอมือ fingerprint ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
โอเค
ไหนวะ
หลังประตูหลังประตูโอเค
โอเคเรียบร้อย
อู้น่ารักมาก
สุดยอด
มันนะมันอยู่แบบ
มาเอ้ยวะ อู้
อะไร
ตรงประตูตรงประตูตรงประตู
ถ่ายรูปถ่ายรูปเข้าไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมันยังไม่ล่ามันยังไม่ล่า
ตรงประตูตรงประตู ตรงประตูตรงประตูประตูขาวประตู
ไหนวะ
มันยังไม่ล่าถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
ขาว ประตูขาว
ไหนอะประตูไหนอะ
ประตูขาวนี่ตรงนี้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 
ประตูไหนวะ ฉันไม่เจอฉันไม่เห็นน้องปาง
มันไปแล้วพี่มันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
ไม่เห็นเหมือนกัน
มันคือตัวเนี่ยตัวชีเปลือยชีเปลือย
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ผู้หญิงผู้หญิง
อุ้ยไม่ชอบเลย
ฮะ
ไม่ใช่ผู้หญิงชีเปลือยเหรอ
อ่ะ ชีเปลือย
ชีเปลือยที่มันเหมือนเป็ดอะ ที่มันไฟเผาตัว
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพี่ขอตอบก่อนพี่จะได้หาตอนนี้
fingerprint โอเค
ฉันกลัวเหลือเกิน
fingerprint กับ
กับ freezing แขนแหละ
พี่เข้าไปกับหนูอีกรอบนึง
freezing เป็น Wraith กับ Wraith กับ Banshee Wraith กับ Banshee แป๊บนึงขอดูก่อน
หนู
Wraith กับ Banshee ขาดอะไรวะ
โอ้มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
มาอีกแล้วจ้ะ
มาแล้ว
ลงดีกว่า
ขอ
ลงด้วยลงด้วย
นึง อยากเห็นนิดนึง มาเดินมา
พี่มาแล้วพี่โอปอไปเหอะพี่
โอปอเอาจริงเหรอ ปอรอถ่ายรูป
มันเอ๊ะ มันไม่ออกมาวะ
Wraith กับ Banshee จุกได้จุกได้ Wraith กับ Banshee จุกได้
รู้ว่าไงพี่
เร็ว
พี่มันมายังอะ
ยังไม่มา
มันไปอีกทางหนึ่งเปล่า
อ๋อมันกำลังเข้าห้องพยาบาลแน่เลยพี่ไหมห้องตรงข้ามอ่ะ อาจจะใช่นะพี่
นี่เห็นป้ามันฟิตตั้งแต่ตรงนี้เลยพี่
เหรอ
ฮะ
จุดเกิดมันอยู่แถวนี้
ไม่ใช่เขาถือ
นี่มันอยู่ห้อง
smudge stick
จุดควัน
นี้
ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่
เออใช่มันฟีด
เชื่อหนูดิ พี่ต้องเชื่อหนูเว้ยมันเกิดตรงนี้
เหรอวะ ทุกคนเรา
ฉันขอตั้ง
มันออกมาอีกแน่นอนอ่ะเรายืนรอ
กล้องไม่ใช่อะไร Spirit Box
อุ้ย
มันเลยไหม
พี่ไม้อุ้ยมีกุญแจมือด้วย
มีกุญแจมือด้วย หนูถือกุญแจมือพี่ไม้แกทำผิดแกต้องเข้าคุกไปใส่กุญแจมือ
อะไรอะไร
จ้ะ
เฮ้ยแต่มันมีรอยเท้าในห้องนี้นะ
ไอ้ได้วะ
จะเดินทั่วปะ
มันน่าจะเดินทั่วพี่แต่ตอนมันเกิดอะเกิดครั้งแรกหนูเจอมันตรงนี้
เอา จุ๊บแจง เอาไป
อะไรพี่
ป่าตกใจเสียง
ไปคุย
EMF หรือ EMF เลย Talk to me.
อะไรพี่
อุ้ยดังตุ๊บหนึ่งตุ๊บหนึ่งตุ๊บ
มันตก ฉันตกใจทุกอย่างเลยตอนนี้ฉันกลัว
Where are you?
อะไรพี่
Where are you?
อะไรครับอะไรครับอุ้ย
มันเฮ่
อู้
สี่
มันเฮ่มันเฮ่มันเฮ่
สี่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 ครับสี่ครับ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชี้เปยชี้เปย
ข้างหลังเราไม่ได้บ้าน
ไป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  อุ้ยเดินติดเดินติด
หนูไม่รอดแล้วพี่
พี่ไม้เร็วๆพี่ไม้พี่ไม้
มันตามหลังมันตามหลัง
หนูไม่รอดแน่เลยหนูอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ปังเร็วๆไอ้ปัง
ไม่หันหลังแล้ว
มันตามใครเนี่ยมันตามใครเนี่ย
ไม่รู้
มันไม่ได้ตามพี่เหรอ
ไม่รู้
พี่มันตามหนูหรือเปล่าพี่
เอ้าแล้วใครหายไปปางเหรอ
หนูอยู่ทางตันพี่
<laughs>
เอ้า
หนูขอย่อตัวไว้
หนูถ่ายติดมันต่อหน้าพี่แจงเลยอ่ะอยู่ข้างๆพี่แจงเลยเมื่อกี้โคตรน่ากลัว
พี่หนูจะร้องไห้จริงป้าแม่งโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
ทำไมอย่าร้อง เขารอดแล้ว
พี่แบบพี่มันตุ๊บใส่หนูพี่มันเดินอยู่ข้างหนู
เราถ่ายให้ดูในกลุ่มโคตรน่ากลัว
มันเดิน อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
โอ้โหพี่มันรอข้างหูหนูมันเลิกแล้วพี่มารับทีพี่
คุณจะร้องไห้ไม่ได้นะ
ไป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 ขึ้
เอาแน
โอ่
นมาขึ้นมาขึ้นมาคุยกับมัน
้
พี่รับหน่อย
ถืออยู่ถืออยู่
แวะสี่ไปเลยนะ
พี่อยู่ ไหนอะ
Where are
พี่อยู่ไหน
แต่เมื่อกี้
นี่ก็ขึ้นไป
ตอนผีออกมาคือมันสี่เว้ยพี่เอา EMF ไปจุ่มหัวมั่นเลยจุ่ม
ใช
Where
มันแค่
หัวมันเลย
are you?
สี่ แค่สี่ใช่ไหม
ที่
จุ่มหัวมันเลยคือสี่
โคตรน่ากลัว
อุ้ย
What do you want?
หนู
ไอ้ห่า
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปก่อนละ พี่ไปทางไหนพี่ไปทางนี้ไหม
ลอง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  ลอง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 
จะเป็นลมแล้วพี่ โอ้พี่หนูเจอถี่ไป
เอ้ ยมันไม่ตามนะฮัลโหล
ตามไหม
ถ่ายรูปมันยังถ่ายรูปมันยัง
ติดแล้วติดแล้วได้แล้วได้แล้ว
ถ่ายแล้วพี่ถ่ายแล้ว
What do you want?
มันดีครับก็มันดีครับ
พี่แน่ใจว่ามันไม่ตามอ่ะ
ไม่ตามไม่ตามไม่เห็นเลย
ปางไม่เห็นจ้อนของไอ้จอนเหรอ
ไม่อยากเห็นจ้อนของไอ้จอน
พี่ไม้จะตกไม้พูดทำไมเนี่ย Where are you?
อุ้ย
อะไรพี่
อะไรตุ๊บอะไรตุ๊บ
ใครปิดประตูวะใครวะ
มันพังอะไรวะ
ไม่รู้ล่ะหนูเปิดเร็วมากอะ
เฮ้ยได้ไง
เอาพี่มันมาแล้วพี่มันตูบแล้ว
มาแล้ว มันมาแค่เงาทุกคนเมื่อกี้
Where are you?
หูแค่เงาก็กลัวแล้วจริงปะ
หลักฐานสุดท้ายยังไม่
จะตาย
What do you want?
ได้เลยนะ
เหลืออะไรอ่ะเหลืออะไร
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
John,
freezing กับ finger แล้วอะไรต่อ
talk to me.
Spirit Box กับ EMF พี่
ใช่ EMF
Talk to me.
อุ้ย อุ้ยอุ้ย สองสองสอง
ไอ้ประตูอะประตู
พี่ไม้ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้พี่ไม้
ไปเลยพี่ไปว่ะ
คุณ
มันปิดประตู
ต้องเข้าไปคุย
มันปิดประตู
คุณต้องเข้าไปครับ
เมื่อกี้มันปิดประตู
จริงเหรอเป็นไม้แกล้งเปล่า
มันเลื่อนลูกกง <laughs> มันเลื่อนลูกกง
คือพี่มันปิดลูกกรงใส่หนูเว้ยแล้วแบบโอ้โห
What do you want?
ถ้าวันนี้มี1,000 ดวงเปลี่ยนเป็นเต้นนะคะ
เหมือนนางอยู่แค่ในห้องเนี้ยจริง
ว้าวมันปิดเองพี่หนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำ
เนี่ย เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่พี่ไม้เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่
สอง มึงปิดอย่างนี้เลยเหรอ
ว้ายว้ายต่อหน้าเลยว้าย
สี่ห้าห้าห้าไปเลยห้าไปเลย
ออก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 
โอ้โหไอ้ห่า
น่ากลัวพี่ โคตรน่ากลัว
เลื่อนลูกกรงแบบ
มันเลื่อนลูกกรงรัวๆเลยอ่ะ
ปรึม
เฮ้ยมันเห็นตรงหน้าเลยคือไม่ได้มีใครแกล้งกันนะเพราะว่าไม่มีใครเป็นผีนะ
อ๋อ
คือมันปิดแบบครัช
ใช่ว่าโดนแกล้งเว้ย
โอ้โหพี่หนูขนลุกเลยอ่ะหนูขนลุกจริง
แม่งดูแบบไม่อยากให้ใครไปนั่งเก้าอี้
เออห้ามนะห้ามเล่นเก้าอี้น้องนะ
โหไม่ไหวอ่ะ
ผมไม่ไป
ทิ้งทุกอย่าง
โอ้
น้องผมไม่ไป
แล้วแม่งออกมาเดินเล่นอ่ะ
โอ้พี่น่ากลัวมากน่ากลัวมาก พูดไม่ชัดแหละพี่พูดไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ยไปเถอะไม่ไหวแล้ว
เออน่ากลัวจริงปะ
พี่ไว้เดี๋ยวเถอะ แกล้งหนู